ผมเล่นกล้ามหน้าอกยังไงให้โดนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนให้ดูนะครับ จะมาเล่นให้ดูว่าเล่นยังไงครับ นี่ครับคือดัมเบลผมที่ผมทำเองนะครับ ตัวนี้ประมาณ 10 โลหรือ 10 กว่าโลได้นะครับ อย่างนี้นะครับผม เวลา เราดันให้เราหายใจออกนะครับ เวลาเราต้านหายใจเข้านะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้มันจะได้ตรงที่ว่าอกเราก็ จะได้รูปนะครับ อกเราก็จะได้รูปแล้วก็ได้อกกลางนะครับผม โอ้โห โดนหน้าอกมากเลยครับท่านี้นะครับผม โดนหน้าอกมากนะครับผมคิดมาเองนะครับ นี่ จะเป็นอย่างนี้นะครับผม